สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูเอมมี่วันนี้เดี๋ยวจะรีวิวหนังสือเล่มนี้ให้ฟังนะคะ เตรียมอุดมใกล้เข้ามาแล้ว ถ้าได้ภาษาอังกฤษบอกเลยว่าช่วยได้มากจริงๆนะคะ โดยหนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณครูรวมแนวข้อสอบสายวิทย์สายศิลป์ครบเรียบร้อยเลยนะคะ แนวข้อสอบประมาณไหนมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ แนวข้อสอบของเล่มนี้นะคะ ก็จะเริ่มจากแนวข้อสอบยอดฮิต แนวข้อสอบแรกเลย grammar and vocabulary คำศัพท์แล้วก็ grammar นะคะ ต่อจากนั้นก็จะมี cloze test เป็นการเติมคำในช่องว่างนะคะ มี reading comprehension โอ้โห ใครได้ part นี้คะแนนสูงเลยนะคะ อ่านแล้วก็จับใจความนะคะ นอกจากนี้ยังมี cartoon comprehension เป็นการ์ตูนแล้วก็ตอบคำถามนะคะ มี odd one out เป็นการเลือกคำที่ไม่เข้าพวกนะคะ มี announcement reading ป้ายประกาศต่างๆนะคะ มี situation dialogue หรือ conversation บทสนทนาต่างๆนะคะ ในบริบทต่างๆ มี timetable ตาราง มี error identification หาจุดผิดในประโยค part นี้เด็กๆ บางคนกลัว แต่บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวค่ะ ได้ part นี้คะแนนสูงเช่นกันนะคะ แล้วก็มี interpretation การตีความคำศัพท์ประโยคนะคะ มี paragraph organization การเรียงลำดับประโยค มี English idiom สำนวน มี analogy เลือกคำที่สัมพันธ์กับโจทย์นะคะ แล้วก็มี sentence completion การเติมคำในช่องว่างให้สมบูรณ์ มี meaning in context การเลือกคำศัพท์มาใส่นะคะ มี sign สัญลักษณ์แล้วก็กราฟนะคะสำหรับบางคนที่สอบถามคุณครูมาว่าพื้นไม่ดีเลย อ่านแล้วจะรู้เรื่องไหมบอกเลยว่าไม่เป็นปัญหา เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมีเฉลยอย่างละเอียดเลยนะคะ แต่ละ part จะมีเฉลยอย่างละเอียด แต่ละ passage คุณครูแปลไว้ให้หมดเลย ขออย่างเดียวใจหนูสู้หรือเปล่า เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ความฝันมีไว้ทำให้เป็นจริง เหลือเวลาไม่มากแล้ว อย่ารอช้า ซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือทั่วประเทศหรือซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะ แล้วหนูจะรู้ว่า you can because you think you can หนูทำได้ เพราะเชื่อว่าตัวเองทำได้ สู้ให้เต็มที่นะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอกันค่ะ